สวัสดีครับตาเชษเที่ยวเพลินเดินเล่นเดินกินครับผม วันนี้พามาชมตลาดครับผม ตลาดดอนหวายครับผม เสียงจอแจสักนิดนะครับผม คนเยอะมากเลยครับผมวันนี้ เดินชมกันยาวครับผม ของกินมากมายครับ คนก็เยอะแยะ เดินเบียดเสียดกันนิดนึงครับผม สวยครับผม สวยครับ ฟักทองนะครับ ข้างหลัง คนเยอะเลยครับผม ผมว่าผมไม่ได้ของกินแน่เลยวันนี้ ตอนซื้อของกินผมจะไม่ถ่ายนะครับผม ตอนถ่ายภาพอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับผม เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนไม้กันสั่นครับผม มือเลยสั่นแทนครับตอนนี้ ใจก็สั่นครับผม
นี่หมายที่
โอ้หมูกรอบน่ากินนะครับผม หมูสามชั้นหรือหมูติดมันนะครับผม น่ากินอยู่ครับผม แต่ผมจะไม่ซื้อกินนะครับ ไขมันเยอะครับผม บอกทุกคนครับ อยากกินนะน่ากินอยู่ครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับผม ว่ามีอะไรกินกันบ้างครับผม แต่ตอนซื้อผมจะปิดกล้องก่อนนะครับผม พากันชมยาวเลยครับผม เดินวนไปครับผม แต่เราจะเดินไม่สุดตลาดนะครับ เดินไปถึงแค่กลางตลาด แล้วเราก็วกกลับครับผม
ได้ครับลูกค้ามะม่วงเนี่ยไหนเปรี้ยวกว่ากัน กล่องละ100 บาทเลยครับลูกค้า ได้บรรจุ3ห่อเลยครับ
เป็ดก็น่ากินนะครับผม แต่เราจะไม่ซื้อครับผม
แม่ซื้อหอยดอง
เพราะงบจำกัดครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเดินวนกลับครับผม ดูว่าของกินนะเยอะเลยครับผม คนก็เยอะ เดินเบียดเสียดเยียดยัดเลยครับผม มาเดินตลาดวันนี้ครับ รู้สึกว่าเหนื่อยครับผม ปลาต้มเค็มก็น่ากินครับผม เพราะเคยกินแล้วครับหลานสาวซื้อไปให้กินครับ อร่อยครับผม ปลาต้มเค็มกินได้ทั้งกล้างเลยครับผม ส้มโอก็สวยครับผม ลูกสวยเลยครับผม หวานนมเปรี้ยวครับผม แต่ที่บ้านผมก็มีอยู่ครับ ต้นใหญ่ครับเลยครับผม เดินไปดูกันครับเขาแกะพร้อมเลยครับผม
อ๋อเขาทำหลังคาใหม่เขาย้ายร้านหาร้านเดิมป่ะ
ร้านขายน้ำผึ้ง
เราเริ่มวนกลับแล้วครับผม เดี๋ยวออกจากตลาดกันดีกว่าครับ วนไปครึ่งรอบครับผม น้ำมะพร้าวก็น่ากินครับผม เดี๋ยวเราวนออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ เดินออกไปนิดครับผม วนในสักครึ่งรอบ
โลละ100จ้ะคุณแม่
มันเป็นต้นไม้เล็กๆอะ
100ค่ะคุณแม่
อ๋อนู่น
ตั้งแต่เดินตลาดมาคนเยอะเลยครับผมนะ สองฝั่งแม่ค้าเยอะเสียงจอแจกันเลยครับ ซื้อของกินติดไม้ติดมือก็ถือหนักครับผม เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันเลยครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม ตาเชษเที่ยวเพลินเดินเล่นเดินกินครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับผม